สวัสดีค่ะ วอร์ดลูกรักยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้คุณหมอจะพาน้องๆไปชมห้องพักตามมาเลยค่ะ ห้องพักของเรามีดร.หมีคอยดูแลน้องๆทุกคนนะคะ โรงพยาบาลราษฎร์ยินดี อบอุ่นเหมือนบ้าน